Premium Auto Xenon นะครับ ส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Vigo ครับ ลูกค้าทำการอัปเกรดครับตั้ง projector BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ พร้อมบลาด quick start นะครับวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ Daylight Audi Style นะครับ เรามาดูแสงกันนะครับ ตารถครับ ครับตารถ daylight กวาดซ้ายขวาเลยนะครับ ไฟหรี่ครับ ไฟหรี่นะครับเป็นวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ ตามครับ สูงครับ projector ทุกตัวนะครับ จากทางร้านเป็น bi-xenon นะครับ สูงต่ำในตัวมาดูแสงหน้ารถนะครับ แสงเข้มๆ cut off คมๆเลยนะครับ สูงครับ ไฟครับ
เนื้อผ้ามีความนุ่ม
ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ
ยืดสบาย
สูงครับ
สวย สวมใส่ง่ายด้วยนะคะ
ความสว่างนอกและในตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ไฟ พามานะครับ นี่ครับ daylight เป็นไฟเลี้ยว step วิ่งนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆนะครับ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะครับ บี ที Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริการติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ